สวัสดีครับ ค่ำคืน วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับพี่น้อง ดึกๆค่ำคืนนี้นะครับ ในขณะที่ บ้านเรานั้น กำลังลุ้นพายุฝนลูกเห็บที่ตกหรือไม่ ให้สมปรารถนาของแต่ละคนนะก็มีพี่น้องทั้ง เหนือ ทั้งภาคเหนือหลายๆคนแล้วก็ภาคอีสานเป็นบางคนนะครับก็ใจร้อนอย่างน่าเอ็นดูจริงๆฮะ เล่าว่า ฝนมาค่ำพรุ่งนี้กลับถามว่าบ่ายวันนี้แดดยังแรงอยู่เลยสงสัยจะไม่ตกแล้วล่ะ ช่างใจร้อนจริงๆนะพ่อคุณแม่คุณเอ๋ย พรุ่งนี้ส่งข่าวคราวด้วยนะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนฝนตกหรือไม่นะครับ แต่ในขณะที่ต่างประเทศเรานั้นเพื่อนบ้านเราในเอเชียด้วยกันนะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมายฮะอย่างเมื่อช่วงสาย วันที่ 7 วันนี้ที่ผ่านมาในอินเดียนะครับเอเชียบ้านเรานะ AFP นะสำนักข่าวรายงานว่าเกิดเหตุธารน้ำแข็งที่แตกหักจากเทือกเขาหิมาลัยชนเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำจนทะลักเข้าแม่น้ำเทาลีคงคาสาขาใหญ่ของแม่น้ำคงคานะ จนระดับน้ำนั้นพุ่งสูงอย่างรวดเร็วนะพี่น้องก็ดูภาพไปด้วยนะครับเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนนะลุ่มน้ำที่อยู่ใกล้เขื่อนนะ แล้วก็มีรายงานข่าวว่าพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายแล้วก็สูญหาย ยังระบุไม่ได้แต่บอกว่าขั้นต่ำเนี่ยประมาณ150คนนะยังมีคนติดอยู่ในอุโมงค์ ที่เห็นในภาพนะฮะอีกประมาณ17คน นอกจากนั้นยังพัดสะพานและถนนขาดเสียหายที่หมู่บ้านเลนีในเขตชาโมลีนะรัฐอุตตราขัณฑ์ฮะภาคเหนือของประเทศอินเดียนั่นเอง ก็เหมือนเป็นเหตุวินาศภัยแต่ไม่น่าจะใช่ฮะ น่าจะเป็น เรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย เมื่อธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยฮะเทือกเขาหิมาลัยนี่ก็คือลมตะวันตกนี่เองที่เขาพัด เอาลมเย็นๆจากยอดเขามาเอาฝนมาตกบ้านเราอยู่ณขณะนี้ฮะในรัฐอุตตราขัณฑ์นะ เกิดแตกระเบิดออกมานะฮะ ก้อนน้ำแข็งที่แตกหักออกมาก็ถล่มเข้าใส่เขื่อนกั้นแม่น้ำนะอลักกะนันทานะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าของอินเดียนะที่พังทลายส่งผลให้เกิดกระแสน้ำบ่าท่วมฉับพลันในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับเขื่อนนะฮะ โดยทั้งนี้เจ้าที่รัฐฮะโดยนายโอมประกาศนะฮะ ประมุขมนตรีรัฐอุตตราขัณฑ์ยอมรับว่าอาจมีผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ครั้งนี้ประมาณ 100-150 คนโดยพบว่ามีการแชร์คลิป นาทีเขื่อนแตกจำนวนมากในโลกออนไลน์อย่างที่เราเห็นนะ ภาพคล้ายๆกับไหนฮะเหมืองถล่มที่ประเทศเมียนมานะที่เหมืองทางตอนเหนือของพม่านะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองพี่น้อง นายสัญชัยสิงห์นาราชาวหมู่บ้านไลนีซึ่งอยู่ใกล้ๆฮะเหนือน้ำขึ้นไปจากจุดเกิดเหตุเล็กน้อยระบุว่าจู่ๆก็เกิดเสียงดังเหมือนฟ้าถล่มฮะ มวลน้ำผสมฝุ่นโคลน กรวดหินและน้ำแข็งทะลักพรวดลงมาตามแนวหุบเขาลำน้ำฮะ โดยผู้เห็นเหตุการณ์รายนี้เชื่อว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจนไม่มีเวลาให้ทุกคนเตรียมตัวหลบหนีในขณะที่ชาวบ้านระบุว่า คนงานที่ทำงานอยู่กับเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำดังกล่าวถูกกระแสน้ำกวาดไปจนหายเกลี้ยงเลยนะฮะ เช่นเดียวกับชาวบ้านที่ออกหาของป่าและเก็บไม้เพื่อทำฟืนก็คง ต้องน่าจะประสบชะตากรรมเดียวกันนะฮะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะ ของอินเดียนะฮะทวิตข้อความว่าอินเดียทั้งประเทศนะยืนอยู่คู่กับอุตตราขัณฑ์และก็ทั้งประเทศร่วมกันสวด มนต์อ้อนวอนให้ทุกผู้คนปลอดภัยนะ โดยเจ้าที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีอินเดีย กำลังเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดตลอดเวลามาถึงตรงนี้ไม่อยากจะคิดเลยนะครับพี่น้อง ธารน้ำแข็งในสภาวะที่หมิ่นเหม่เนี่ย ในโลกของเราใบนี้ ที่พร้อมจะหักถล่มลงมาแบบเทือกเขาอย่างนี้อีกยังมีอีกอยู่อีกหลายแห่งนะครับอยู่ที่ว่าทิศทางนั้นจะรุนแรงหรือไม่เท่านั้นเองนะ สาเหตุไม่เกินอื่นนะ นอกจากอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับญาติโยมผู้เจริญนะครับสวัสดีครับ